เวลา เก้านาฬิกาวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติพาโร เมืองพาโร ราชอาณาจักรภูฏาน เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ตามคำทูลเชิญของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ หรือ State Visit ครั้งแรกในรัชสมัย หลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่หนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วย ท่าอากาศยานนานาชาติพาโรเป็นสนามบินแห่งเดียวของราชอาณาจักรภูฏาน อยู่ห่างจากกรุงทิมพูซึ่งเป็นเมืองหลวงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่ในหุบเขาลึกที่ระดับความสูง สองพันสองร้อยสามสิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ล้อมรอบด้วยภูเขาที่สูงถึง ห้าพันห้าร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเล จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานของโลกที่มีความยากที่สุดในการนำเครื่องขึ้นและลงจอด โดยนักบินที่ทำการบินมายังสนามบินแห่งนี้ต้องได้รับการฝึกอบรมพิเศษและได้รับใบอนุญาตเฉพาะ ต้องมีทักษะที่ชำนาญด้านการควบคุมเครื่องบินด้วยตัวเอง เพราะระบบนำร่องอัตโนมัติไม่สามารถช่วยได้เต็มที่ การบินหลบภูเขาเข้าไปตามร่องเขาอาจเจอลมในร่องเขาที่มีโอกาสแปรปรวนได้มากกว่าลมในพื้นที่เปิดราบ ทำให้การควบคุมเครื่องบินยากยิ่งขึ้นทำให้นักบินยิ่งต้องใช้ทักษะการบังคับเครื่องบินที่แม่นยำเพื่อการลงจอดอย่างปลอดภัย